สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้วันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ดาวพุธเนี่ยย้ายราศี ในคลิปนี้เป็นของชาวราศีมังกร เดี๋ยวเรามาดูว่าดาวพุธย้ายเนี่ย จะมีผลอย่างไรบ้างกับชาวราศีมังกรนะคะ พุธเนี่ยดาวพุธเนี่ยจะย้ายจาก ราศีมิถุนนะตั้งแต่วันที่ สาม สิงหาคมเนี่ยไปอยู่ที่ราศีกรกฎ อยู่จนถึงวันที่ ยี่สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด ทีนี้ดาวพุธของชาวราศีมังกรเป็นเรื่องอะไร ดาวพุธของชาวราศีมังกรเป็นดาวเจ้าเรือนอาริ กับสุภะ มาอยู่ในเรือนปัตตนิ อ่ะเราก็มาดูกันอาริอยู่ในปัตตนิเนี่ย ก็หมายว่าเอ่อในมุมบวกนะ ในเรื่องการดำเนินชีวิตคู่คุณเองเนี่ยนะคิดว่า ถ้าคุณมีการพูดจากันดีๆ พูดจากันด้วยเหตุและผลเนี่ย ปัญหาต่างๆในเรื่องความรักเนี่ย จะค่อนข้างเกิดขึ้น จะทะเลาะกันได้ยากมากๆอ่ะนะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบปุ๊บ อริคือ ปัญหาอุปสรรคโรคภัย คือใครล่ะ อาจจะเป็น ศัตรูเก่า ศัตรูใหม่ก็ได้ คู่แข่งขันทางการค้าเอง เจ้าหนี้ หนี้สินก็ได้ หรือบุคคลอื่น เหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งเนี่ย เกิดขึ้นกับ คู่ครองของคุณ เอ่อ หรือทำให้เขาไม่สบายก็ได้ แต่ทีเนี้ย ของแต่ละคนอะ ในสถานการณ์ตรงนั้นอะ ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องอะไรกัน เออ มองว่าถ้ามีปัญหาอะไรเกิดขึ้น ยังไงอะยังสามารถแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ จุดนะ เพราะว่าอะไร เอ่อ ดาวพุธเนี่ยอยู่ในเรือนกรกฎ แต่ดาวเจ้าเรือนกรกฎคือดาวจันทร์ พุธกับจันทร์เนี่ยเขาเป็นคู่มิตร คุณยังแก้ไขปัญหาตรงนั้นได้นะ แต่เพียง ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่า ในเรือน พุธคุณเนี่ย เรือนสุภะคุณอย่าลืมนะ จะมียังมีดาวอังคารอยู่ อ่า ดาวอังคารอยู่ ในเรือนพุธ คู่วิวาทะ คู่ขัดแย้ง ยังไงอ่ะ มันก็ยังเกี่ยวเรื่องของคำพูด มันก็ต้องเจรจากันให้ดีๆ ถ้ามันมีปัญหาอะไรนะ ในบางกรณีถ้ามีปัญหาอะไรกันเนี่ย อย่าเพิ่งใช้อารมณ์ อย่าเพิ่งหุนหันพลันแล่น อย่าใจร้อน ไอ้ปัญหาที่คุณเจออ่ะ มันยังมีวิธีแก้ไขกันได้นะคะ คือพูดง่ายๆว่าถ้ามันมีปัญหาเกิดขึ้นสำหรับบางคน คำพูดเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่สุด เจรจากันดีๆ อย่างเงี้ยนะคิดว่าไอ้ปัญหาที่คุณเจอเนี่ยยังสามารถแก้ไขกันได้นะ ต้องดูดีนะ ทีนี้ ดาวพุธเองก็เป็นดาวเจ้าเรือนสุภะ สุภะอยู่ในปัตตานีเห็นไหมสุภะอยู่ในปัตตานีเนี่ยมองเลยว่า คุณพ่อคุณหรือเจ้านายผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยยังมีปฏิก็ไม่มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ครองคุณเอง หรือให้ความเมตตาคู่ครองคุณก็ได้ หรือคู่ครองคุณน่ะจะช่วยเหลือเกื้อกูล หรือนำพายศศักดิ์มาให้ก็ได้นะคะ แต่ทีนี้ ก็ต้องดูว่า ในแต่ละคนน่ะ เขาจะช่วยเหลือคุณได้มากน้อยแค่ไหนก็ว่ากันไป แล้วมันก็ยังมีดาวอังคารที่บอกอยู่ในเรือนสุภาคุณเองอ่ะ บางทีเขาช่วยเหลือคุณน่ะเขาอาจจะมีความคิดเห็นที่แตกต่างจากคุณ แล้วบางทีเขาอาจจะแนะนำอะไรคุณไปก็ได้ หรือยังไงคือคุณพ่อเนี่ย มีความแตกต่างกันเนี่ย ความคิดเห็นของคุณพ่อคุณเอง กับ คู่ครองคุณเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างเงี้ย นาคิดว่านะ เอ่อ บางทีด้วยความแบบอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่เป็นคนดื้อไม่ฟังเนี่ยมันก็สามารถเกิดปัญหาได้ใช่ไหมคะ ถ้าเรามองว่าถ้าเป็นคู่ของเราที่มีมีความดื้อ อ่าเราเองก็ต้องอ่าเรียกว่าให้เขาลดความดื้อลงมาหน่อย ปัญหาเนี้ยมันก็ไม่เกิดขึ้นได้ คือต้องดูแต่ละคนว่าในสถานการณ์ตรงนั้นน่ะมันเป็นเรื่องอะไร แล้วลองไปปรับใช้กันดูนะคะ ของแต่ละคนเนาะ ทีนี้ถ้ามองในเรื่องของ คนโสดมั่งอ่าคนโสดเนี่ยพอดาวพุธย้ายเนี่ยคุณมีโอกาสเจอ เอ่อ คนที่ถูกใจก็ได้ แต่ แต่ก่อน เพราะพุธเนี่ยมาจากเรือนอริ คนคนนี้เขามีปัญหาเรื่องอะไรไหมเออต้องดูนะ มีปัญหาเรื่องของสุขภาพไหม มีปัญหาเรื่องการเงินไหม มีปัญหาเรื่องหนี้สินไหม หรือมีปัญหาเรื่องคดีความไหม เห็นไหมคะ ของแต่ละคนเนี่ยคุณต้องไปดูตามสถานการณ์ที่คุณเจอ แล้วค่อยใจเย็นค่อยแก้ไขกันว่ากันไปนะ อันนี้ต้องดูไปดูนะคะ หรือบางคนเนี่ย ถ้ามันไม่ใช่เรื่องของ เขาเรียกว่า คู่ครอง อาจจะเป็นหุ้นส่วนก็ได้ แต่บางที โอ๊ยไม่ไม่มีไม่เจอใครเลย ก็ตัวเรานี่แหละ วัดที่ตัวเราเองนี่แหละว่าอาจจะเป็นเอ่อมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไหมเออต้องดูนะ เกิดจากการที่เราไปติดต่อประสานงานซื้อมาขายไปกับใครไหมอะไรอย่างนี้ ก็ต้องดูนะคะว่าในสถานการณ์คุณนั้นเป็นเรื่องอะไรเนาะต้องไปปรับเปลี่ยนกันนะ รวมถึงสุภาพบางทีมันอาจจะเป็นเรื่องของ การเดินทางไกลก็ได้นะตำแหน่งหน้าที่การงานก็ได้นะ อันนี้ต้องดูดีนะคะ แต่เพียงบอกว่าอย่าลืมนะ ในตำแหน่งสุภาพคุณน่ะยังมีดาวอังคารอยู่ในเรื่องอยู่ในเรือนสุภาเองเนี่ย มันก็มองถือว่าบางทีถ้าแต่ละคนน่ะดาวอังคารเนี่ยมันเป็นเรื่องของบ้านพันธุกราภะใช่ไหม อย่างเงี้ย แสดงว่าถ้าใครมีการซื้อมาขายไปของเรื่องบ้านอ่าค่าในหน้าคุณไงสุภาพก็คือค่าในหน้าเนี่ยอาจจะได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยคือ เขาอาจจะอาจจะขายได้ไม่ใช่ราคาที่คุณตั้งเป้าไว้อะไรเงี้ยมันก็จะทำให้ค่าในหน้ามันก็ลดไปตามส่วนของแต่ละราคาบ้านรถที่ดินที่ตั้งกันไว้นะคะอันนี้ก็ต้องดูนะต้องไปปรับตามสถานการณ์นะแต่ทุกอย่างเนี่ยก็ให้ใจเย็นเพราะบางทีมันก็เป็นเรื่องของ ว่าณช่วงเวลานั้นน่ะวันที่สามถึงยี่สิบห้าสิงหาคมสองพันสิบแปดเนี่ยของแต่ละคนมันเป็นเรื่องอะไร มันก็เข้าไปเกี่ยวข้องแต่เพียงบอกว่าถ้าดวงดาวเป็นอย่างนี้ก็ให้ใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าลืมนะไม่ว่าจะทำเรื่องอะไรก็ตามเนี่ย เสาร์ยังเล็งกับอังคารอยู่จนถึงยี่สิบสามสิงหาคม ไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามขอให้ใจเย็นอย่าใจร้อนอย่าใช้เรื่องของอารมณ์เข้าไปเกี่ยวข้อง ทุกปัญหาทุกคนสามารถแก้ไขกันได้นะคะ ก็สำหรับชาวราศีมังกรก็มีแค่นี้นะคะไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามา ชมคลิป กดติดตามกดแชร์ต่างๆก็ขอทุกคนพบแต่ความดีมีความทุกข์นะคะขอบคุณค่ะ